โอ้ย โมเมนโมเมน เหี่ยงวะ เข้าเซิร์ฟวินโดว์เฉยเลย ก็เอานะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Garena Free Fire อีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟอินโดนะครับผม ผมจะให้ดูนะครับว่าระหว่างเซิร์ฟอินโดและก็เซิร์ฟต่างๆนี้แตกต่างกันยังไงนะครับ ก็เซิร์ฟอินโดนะครับผมร้านค้านะครับที่มาใหม่ก็นี่เลยนะครับผม เซฟนี่เลยนะครับผม ก็ นี่ โคตรสวย ใครมีตังก็มาเติมหน่อยนะครับ ไม่มีก็มาเติมให้ผมหน่อย นะฮะ คือไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะเซิร์ฟอินโดเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะครับ ไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะครับผม อ้าว ส่วนตู้ล็อกกี้รอย่อนะครับผมเซิร์ฟนี่เลยนะครับ จะเป็น ปืนอะไรอ่ะ ปืนอะไรครับเนี่ย ปืนอะไรครับ โอ้โหโคตรสวยเลยนะ นี่คือเซิร์ฟอินโด ใครที่เข้ามา ก็ นี่สำหรับปืนในเซิร์ฟอินโดนะครับผม stream สาย stream นะครับ ผมก็สาย stream อยู่นะ แต่ว่า มัน <laughs> ดูไม่ได้อะ คืออัปเดตทรัพยากรเนี่ยเพิ่งเข้ามานะ ก็ นี่แหละครับ โอเคครับ เซิร์ฟอินโดก็ ของใหม่ๆนะ ก็เยอะมาก นะฮะ เยอะมากจริงๆนะครับผม ลูกซองที่ประเทศไทยจะเป็นลูกซองสีเขียวนะเซิร์ฟอินโดเป็นลูกซองนี่วะ ก็ไม่รู้นะ อัปเดตทรัพยากรยังไม่ได้เลย โอ้ สัญญาณ ให้ตายเหอะ
Another lap completed.
นี่ตัวละครนะครับผม ตัวละครนี่ได้โคตรง่ายเลยนะเซิร์ฟอินโดนี่ จะมาดูที่นี่ครับผม นี่ครับตัวละครนะ ตัวละครอะไร ก็มีหมดนะ แต่ว่าอันนี้ชุดมาใหม่ใช่ไหม ประเทศไทยจะเป็นชุดตัวผู้หญิงนะครับ ส่วนประเทศเซิร์ฟอินโดเนี่ยจะเป็นชุดนี้เลย ก็เท่มากครับ นี่นะ โอ้โห แบบสาย stream อะทุกคน แบบ เซิร์ฟอินโดนะเอาจัดนะครับ ก็ไม่ได้ ค่อยเข้ามาเท่าไหร่นะก็มาผมก็มี clan แล้วล่ะในเซิร์ฟอินโดนะ นี่นะครับผมเดี๋ยวพาดู clan นะ clan ก็สร้าง 2-3 อาทิตย์ที่มาอาทิตย์แรกนะครับผมก็นี่แหละ เป็น I am I from now นะครับผมก็ คำขวัญของ clan หรือเปล่า <laughs> ก็ใส่ไปเรื่อยนะครับก็จะเป็นลาว W88 นะครับแล้วก็ no นะครับผมจะมี no ทั้งท้ายด้วยนะครับ ก็ถ้าถามว่า นะครับผมก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ อยากรู้อะไรครับในเซิร์ฟ วินโดว์ก็คอมเมนต์เข้ามา
Let's warm up.
เลย
Who wants to go for a run?
นะครับผม คือ
Let's warm up.
อะไรกันเนี่ยนะ ไม่มีใครเล่นเลยไม่มีใครออนเลย อันนี้ปืนนะใช่หรือเปล่า ผมก็อยากได้ชุด มากกว่าปืนอ่ะ เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนนะฮะ นี่ผมจะพาไปดูไอ้ตัวนี้นี่ ทุกคน นะ เซิร์ฟวิดีโอนี่คุ้มมากเลยนี่ เซิร์ฟไทยนี่ในล็อกกี้รอย่อนะครับผมส่วนเซิร์ฟวิดีโอนี่นะฮะ ต้องบอกว่า ชุดอะไรเนี่ยอาบน้ำนะ โอ้โห มีหมดแบบเซิร์ฟวิดีโออ่ะแบบไม่ได้ซื้อนะแค่เราเก็บไอ้ซองจดหมายหรือเปล่าไอ้สีแดงเนี่ยนี่ชุดโอ้โหไม่ต้องพูดครับ มีมากมายเยอะแยะ แบบคนจนๆอย่างเราอ่ะคนใส่ฟรีอย่างเรายังต้องบอกว่า คุ้มค่าจริงๆนะครับผม ถ้ามันเล่นนะแล้วก็ได้ไอ้ซองแดงๆอ่ะไปแลกเอานะ ก็ คุ้มค่าจริงๆนะครับผม มันทำอะไรวะเนี่ย ให้แลกเหรอ เอาละครับก็ ขอแต่งตัวก่อนนะกันนะครับผม โอ้ไม่มีชุดอะไรเลยเพิ่งเล่นไม่มีชุดอะไรเลยงง ไม่มีอะไรเลยวะนี่ แม่งขอดูสักที ไม่ใช่อันนี้เลย พูดติดๆขัดๆเฮ้ยเซิร์ฟวินโดว์นะฮะ ไม่มีอะไรเลยนะนี่เพิ่งเล่นเหมือนกันนะครับผม เพิ่งมาเล่นเซิร์ฟวินโดว์นะก็ มาใส่เลย นะครับผมล่มจะเป็น ขอตัวนั้นแหละ นี่ครับเซิร์ฟวินโดก็รีแรงเหมือนกันนะครับผมเหมือนกันนะรีแรงนะไหนลองเล่นแรงหน่อย ฝีมือไม่โหดเลยนะครับผม ไม่ได้โหด ไก่ลูกพ่ออย่าเพิ่งขันนะ <laughs> เพื่อนพ่อสมาธิจัง ก็ทีมมาแรกนะครับผมใน ช่อง บิ๊กนะครับผมหรือว่า B6Q นั่นเองครับหรือว่า B6Q นะครับ ผมก็ ว่าแล้วแหละฟังภาษาอินโดไม่เข้าใจเลยละ ก็ในเซิร์ฟวินโดก็จะเป็นการอัดตัวซะมากกว่านะ แบบ เขาไม่ได้เน้นหัวนะครับส่วนมากก็ ชอบเน็ต แตกเลย ล้ม ล้มอีกแล้ว ไงเหรอ
First blood.
จริงปะเนี่ยเน็ต500เลย เน็ต500เลยโอ ถ้าถามว่าเซิร์ฟวินโดโหดไหมก็ ปานกลางนะครับผมก็ไม่โหดมากอะไรขนาดนั้นแต่ ถ้าไปใส่ใหญ่อะ ถ้าเจอคนดันจริงๆนะครับผม ก็บอกว่าคนอินโดนะส่วนมากนะที่ผมเล่นแรงใหญ่นะก็มีแบบ ถ้าเจอตี้ที่ดันอ่ะดันจริงๆครับผม ดันจนวิ่งหนียังไม่รอดเลยนะ อันนี้เรื่องจริงนะครับวิ่งหนียังไม่รอดเลยนะครับผม ถ้าเจอตี้ที่ดันจริงๆนะครับ เอ้ยเล่นยังไงให้ได้ มาสร้างห้องว่า สัญญาณไม่ค่อยดีอ่ะ ยังไม่มาที่นี่ดันหรือเปล่า อ๋อ แล้ว เออ
Help me!
เฮ้ย
First blood.
เฮ้ย เราจะหัวร้อนหรือเปล่า นะ ยิง100 นัดเฮ้ย100ระยะนะ นี่ บูย่าไปหนึ่งที โคตรแอคอะ คนเลย สัญญาณมันไม่ได้ทุกคน สตรีมไม่ได้ เล่นในมือถือแล้วกัน ขนาดเล่นในมือถือนะยังไม่ได้เลยไอ้สัญญาณ ตอนนี้ ขอเล่นลูกซองหน่อย หาว่าไม่เลยแล้วกัน
First blood.
Let's warm up.
ให้อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่ลูกซอง เพิ่มอะไรเนี่ย หนึ่งนะครับผมแล้วก็แม่นยำ1ลบ3ความเร็วเคลื่อนที่นะ ขอ สุ่ม skin ปืนก่อนนะครับน่าจะได้ไหมเนี่ย มาได้ skin AK เนี่ยได้ 7 วันเฉย นี่ ไม่ได้ถาวรเลยเฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไป โอ้ได้มาเป็นคา ก็คุ้มค่าเหมือนกัน นะ นี่ เฮ้ยเอา ตัวนี้ ไม่ได้เดี๋ยว ไอ้นี่ไข่วะ มีคนออนนะ ขอเป็น ขอสุ่มอันนี้ก่อนทุกคน อันนี้ปืน สุ่มอันนี้ก่อนนะฮะ8 บัตรนะจะออกเลยหรือเปล่า1 2 3 4 5 6 7ไป เปี้ยไม่ออกอะไรเลย เกลือ เฮ้ยได้ป่ะ ยกเซิร์ฟเลยหรือเปล่าหัว ได้แค่หัว มา เฮ้ยออกแล้วหัวอีกแล้ว เกลือ มา มันต้องมาแล้ว เฮ้ยออกแล้วหัวมันเลย อะไรอ่ะ อะไรครับเนี่ย ไม่ออกแค่หัว เอ้ย นี่กางเกงมาแล้วกางเกงได้แล้วนะจะออกอีกอ่ะ หมดแล้วโอ้โห เอาซะจนหมดเลย เนาะ สุดท้ายไม่ได้อะไรนะครับต้องมาสุ่มไอ้นี่ก่อน นะ ได้เลยปะเนี่ย นี่ไง นี่ไง นี่ไงไม่ได้อะไรนี่ไง นี่ไง7 โมงแล้วจะไปเรียนแล้วเนี่ย นี่ไง โอ้โห ตายเหอะ ยาวๆไป จนกว่าจะหมดอ่ะถึงจะได้อ่ะ เพื่ออะไรอ่ะ โอ้ออกยากออกเย็นจัง จะไม่ถึงตายเหรอสัน ที่ได้ทำกัน ได้ในใจ ก็ ลึกลงไป เจ็บตัวเองให้จำ จะรักษาใจเธอไม่แข็งแข็งพอ ขอแลกชุดก่อนไม่มีชุดเลย จึงมันซ่อนทิ้งไว้ ได้ เจ็บซ้ำสกัดกิน
Let's warm up.
เธอนั้นเฮ้ยเข้ากันเลยนะหมวกกับชุดอ่ะไม่มีแต่เกิบแล้วตอนนี้ ไม่มีเธอ แม้ ในใจ ตาลึกเพียงใด เจ็บจะไม่ถึงตาย จะเหลือนานก็สิ้น น้ำในตารุนไร ลงมา จากตัวเองให้จำ อยากในความรู้ใจใจเขาเอาไม่แข็งแข็งพอ
Let's warm up.
เอาละครับวันนี้ เสิร์ฟวินโดว์นะครับผมก็มีแค่นี้นะครับผมก็
Let's warm up.
พามาดูแล้วก็พามาเล่นอีกหนึ่งตานะแต่ก็แพ้ไปนะครับ สัญญาณไม่ดีจริงๆนะครับผมก็ สัญญาณไม่ดีนะครับ
Another lap completed. Another lap completed. I'll leave you in the...
ทำยัง ไงอ่ะทำยังไง ไป
I'll leave you...
ใช้ตัวละครไอ้นี่เหรอ อ๋อรู้แล้ว
Don't underestimate me.
ก็เหมือนเซิร์ฟไทยเลยเนาะ แต่ของมันคุ้มค่ากว่าเซิร์ฟไทยอะ
Mind over matter.
I know man ตัวละครอะไรวะ
Uh-huh. Spin a beat, then dance to it.
โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหท่าเต้น นักเต้นในตำนานปะเนี่ย ให้ตัวละครอะไร
Chase me if you can.
นี่ ในประเทศไทยน่าจะมีนะ ก็น่าจะมีหมดแหละ
Sharp claws cut deeply.
ใช่ไหม
What mystery do you need me to solve?
หยุด ไห ลลงไป จำตัวเองให้จำเดี๋ยวไม่นานก็ชิน แข็งพอ ในใจจะ เลิกลงไป มองตัวเองให้ตาย จะได้ชิน เหลือในใจ ดุนไหล ลงไป สอนตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครคอยเขาไม่เข้มแข็งพอ